สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับ วันนี้ก็มีเกมพรีเมียร์ลีกให้ตื่นเต้นกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนำเป็นจ่าฝูงนะครับ แข่งไป ยี่สิบห้า นัดมี หกสิบสาม แต้ม ตามมาด้วยลิเวอร์พูลนะครับ ยี่สิบสี่ นัดมี ห้าสิบสี่ แต้มนะครับ เชลซี ยี่สิบสี่ นัดมี สี่สิบเจ็ด แต้ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สี่สิบสาม แต้ม แข่งไป ยี่สิบห้า นัด เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่งไป ยี่สิบห้า นัดมี สี่สิบเอ็ด แต้ม เช่นเดียวกันนะครับ และเวสต์แฮมก็จะแข่งเป็นคู่แรกของคืนวันนี้นะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ อาร์เซนอลนะครับตามมาติดติด สามสิบเก้า แต้มนะครับ ถ้าวันนี้เวสต์แฮมพลาดอาร์เซนอลชนะเรามีสิทธิ์แซงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะครับ โปรแกรมวันนี้เวสต์แฮมเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งกำลังทำผลงานได้ดีนะครับ ก็ชนะมาติดๆทำให้ตอนนี้อันดับก็หลุดโซนตกชั้นไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ยังต้องสู้กันไป เพราะว่าก็ยังต้องเหลืออีก สิบ กว่านัดนะครับ เกือบจะ ยี่สิบ นัด ก็แล้วแต่ว่าทีมไหนแข่งไปมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าบางทีมก็นัดนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก แล้ว บางทีมก็ยังเป็นนัดที่ ยี่สิบสาม อยู่ อย่างอย่างเบอร์ลี่เองซึ่งเป็นทีมบ๊วยเนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะแค่แข่งแมตช์ที่ ยี่สิบสอง เองนะครับ คู่ของเวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็จะมีถ่ายทอดทาง True Vision เอช ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ True Vision เอช ดี สอง ตามมาด้วย ArseNaL นะครับ คู่นี้มี พี พี ที วี ถ่ายทอดด้วยก็เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเปิดรัง Emirates Stadium ต้อนรับ Brentford เวลาเดียวกันก็จะมีคู่ที่ลุ้นอันดับ สอง อันดับ สาม ลุ้นอันดับ สี่ กันอยู่คริสตัลพาเลซเจอเชลซีนะครับลิเวอร์พูลเจอกับนอริชซิตี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมหนึ่งลุ้นแชมป์อีกทีมหนึ่งก็ลุ้นอันดับ สี่ นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ของเวสต์แฮมนะครับเอ่อ WhoScored เองจัด line up ไว้แบบนี้นะครับ ทาง WhoScored ก็คาดว่าคู่นี้จะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับ ซึ่งถ้าเสมอกันก็เข้าทางอาร์เซนอลนะครับ คู่ต่อมาก็เป็นอาร์เซนอลก็เปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดทีมที่เป็นน้องใหม่ไฟแรงนะครับ ตอนต้นฤดูกาลทำได้ดีมาก ทีมอื่นๆก็มีปัญหาเหมือนกันกับการเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดแม้แต่ลิเวอร์พูลก็ทำได้แค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป สาม ประตูต่อ สาม นะครับในแมตช์แรกที่เจอกัน ยังไงก็ตามแมตช์นี้อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านน่าจะจัดเต็มแล้วก็ได้พักมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วไม่มีแข่งเพราะว่าแมตช์ที่เจอกับเชลซีก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับในส่วนของ line up นะครับอาร์เซนอลก็คาดว่าจะได้สมิธโรมาลงสนามแทนมาร์ติเนลลี่แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในในส่วนของอตัวอื่นๆ ก็จาก press conference นะครับที่อาร์เตต้าออกมาให้ข้อมูลก็พบว่าเราก็ได้รู้ว่าโทมิยาสึเนี่ยจริงๆก็พร้อมแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เนื่องจากเซดริกซัวเรสก็ทำผลงานได้ดีในการลงมาแทนที่เขาในแมตช์ที่แล้วที่เจอกับวูฟนะครับโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเซดริกซัวเรสจะได้ลงเป็นตัวจริงแล้วโทมิยาสึน่าจะได้นั่งเป็นตัวสำรองไปก่อน แต่ว่า WhoScored เมื่อวานมองแบบนั้น แต่วันนี้ WhoScored มองเปลี่ยนไปนะครับ WhoScored ก็มองว่าวันนี้โทมิยาสึจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับส่วนเทนี่ที่เรามองว่าเฮ้ยในภาพการซ้อมทำไมไม่มี ก็วันนี้ก็เริ่มมีภาพการซ้อมเทนี่แล้วนะครับยังไงก็ตามในส่วนของการเตรียมความพร้อมเนี่ยอังกฤษตอนนี้มีพายุหนักมากนะครับวันก่อนได้ข่าวว่าเครื่องบินของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่บินมาจากการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ลงที่แมนเชสเตอร์ไม่ได้ต้องเลี่ยงไปลงที่ลิเวอร์พูลแทนนะครับแล้วก็ในการแข่งขัน แมตช์คืนนี้เนี่ยสเปอร์เองก็ได้ข่าวว่าจากการที่จะต้องขึ้นเครื่องใช้เวลาเดินทางสักชั่วโมงกว่าๆก็ก็มีข่าวว่าอาจจะต้องนั่งบัสไปนะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาห้าชั่วโมงประมาณนั้นการซ้อมก็มีเปลี่ยนมาซ้อมในร่มบ้างนะครับก็ตามที่พอจะเป็นไปได้ความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมก็อาร์เตต้าออกมาบอกนะครับว่าในส่วนของเปเป้เนี่ยก็มีคนถามถึงเปเป้แล้วก็มีคนมองว่าเปเป้ควรจะได้รับโอกาสบ้างเพราะว่าไปแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีอาร์เตต้าก็บอกนะครับว่าเขาก็มองว่าเปเป้เนี่ยมีพัฒนาการนะครับมีความเปลี่ยนแปลงเป็นเปเป้คนใหม่เขามองเห็นอย่างนั้นแต่เขาไม่รู้ว่าจะบอกไงแต่ว่าก็รู้สึกว่าเปเป้น่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นดูมีความมั่นใจมากขึ้นดูรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญมากขึ้นก็เดี๋ยวมาดูว่าอาร์เตต้าจะให้เปเป้ลงในตำแหน่งไหนไม่แน่อาจจะเป็นสำรองแทนลากาเซตก็ได้นะครับหรือถ้าซาก้าวันนี้เล่นไม่ออกอีกก็ก็เรามาดูว่าอาจจะได้เห็นเปเป้ลงเล่นนะครับคู่ต่อมานะครับพาเลสกับเชลซีคู่นี้ก็เชลซีก็ไปเล่น ชิงแชมป์สโมสรโลกมาก็รับถ้วยมาก็อยู่ในช่วงฮันนีมูนนะก็ไม่แน่อาจจะเผลอฉลองหนักไปแล้วก็พลาดก็ได้นะครับถ้าเชลซีพลาดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็สนุกนะครับเพราะว่าทีมที่ตามมาอย่างอาร์เซนอลอย่างเวสต์แฮมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองหรือแม้แต่วูฟแฮมตันหรือท็อตแนมฮอตสเปอร์ถ้าวันนี้ไม่ไปพลาดให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คงจะมีหวังในการที่จะลุ้นอันดับสามได้ด้วยวันนี้ทางคริสตัลพาเลซเองเอ่อใช้ผู้รักษาประตูเป็นบัตแลนด์นะครับตัวเก่งๆก็ยังมีซาฮานะครับที่เป็นตัวที่กดดันเกมรับของคู่แข่งได้แล้วก็ก็น่าสนใจตรงที่ไม่มีกาลนะครับผลที่คาดเนี่ยทางฮูสกอร์ก็คาดว่าเชลซีจะสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้นะครับในส่วนของตัวผู้เล่นเชลซีเองเอ่อลูกากูยังได้ยืนเป็นกองหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีไคฮาวเวิร์ดมีฮัสซันโอดอยที่จะได้ลงมามีโควาซิชวันไหนผีเข้าโควาซิชก็เล่นดีมากๆนะครับแล้วก็มีอลองโซยืนเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายขวาก็เป็นอัสปรีโกเอตาตัวเก่าของเขาเซนเตอร์สามตัวก็จะมีชาโลบ้านะครับมีคริสเตนเซนมีรีเกอร์ซึ่งผู้รักษาประตูวันนี้ใช้ซาบาเลต้านะครับในส่วนของเกมคู่ดึกจะเป็นเป๊ปกัวเดล่านะครับก็จะได้วัดกึ่นกันกับคอนเต้แต่ว่าศักยภาพทีมก็คงไม่พร้อมคงจะต้องยอมรับว่าสู้แมนเชสเตอร์ซิตี้ลำบากนะครับมีประเด็นเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนนิดหน่อยนะครับแฮร์รี่เคนก็ได้ข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ยื่นข้อเสนอไปสี่รอบนะครับโดนปฏิเสธทั้งหมดก็ได้ข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองถ้าเกิดว่าได้โปเชติโนมาคุมเนี่ยก็เห็นว่าเล็งแฮร์รี่เคนเอาไว้เหมือนกันนะครับทีนี้ส่วนของ line up เนี่ยคู่นี้เป็นคู่ใหญ่เราอาจจะพูดถึงเยอะหน่อยคู่นี้แข่งในเวลาหกทุ่มครึ่งนะครับเกมนี้เจ้าบ้านเองเนี่ยก็ต้องมาลุ้นแจ็คกรีลิชนะครับซึ่งก็เดี้ยงเจ็บหน้าแข้งไม่ได้ลงสนามหลายนัดแล้วนะครับกาเบรียลเชซุสนะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลก็ก็เจ็บกล้ามเนื้อก็จะจะพลาดลงสนามแน่นอนนะครับรวมถึงโคพาลเมอร์ตัวรุกดาวรุ่งนะครับที่เจ็บกล้ามเนื้อเหมือนกันในส่วนเกมรุกก็เลยจะเป็นหน้าที่ของริยาดมาเรสราฮิมสเตอร์ริงแล้วก็ฟิลโฟเดนนี่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าราฮิมสเตอร์ริงฟิลโฟเดนพวกนี้ก็ฟอร์ม ระดับเทพๆทั้งนั้นนะครับในช่วงนี้สเปอร์ไม่น่าจะต้านได้นะครับไม่น่าจะต้านอยู่ยังไงก็ตามสภาพความพร้อมของสเปอร์เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตัวเจ็บก็ไม่ได้มีเพิ่มตัวที่เจ็บอยู่แล้วอย่าง จาเฟตทันกันกาโอลิเวอร์สกิปก็ก็ยังเจ็บเหมือนเดิมแต่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ยังได้ตัวมาเสริมสองตัวที่มาจากยูเวนตุสนะครับคือครูเชฟสกี้กับรูดิเกอร์เบนเทงเกอร์นะครับสามตัวรุกอย่างแฮร์รี่เคนลูคัสมูราแล้วก็ซนฮึงมินยังคงอยู่พร้อมอันนี้ก็ยังก็ถือว่าเป็นแนวรุกที่จะกดดันแนวรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เหมือนกันนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็มีสถิติลงเล่นในบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้หกจากเจ็ดนัดหลังที่พบกันทุกรายการนะครับส่วนคอนเต้เองเนี่ยก็พาท็อตแนมสเปอร์แพ้สามนัดติดกันในลีกก็มีแพ้ให้กับเชลซี ศูนย์สอง ให้เซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อสามแล้วก็แพ้ให้กับวูฟแฮมป์ตันในแมตช์ล่าสุดนะครับทำให้อันดับตอนนี้ก็หล่นลงมาโดนวูฟแซงขึ้นไปเรียบร้อยนะครับก่อนแข่งเกมนี้เนี่ยสเปอร์มีอยู่สามสิบหกแต้มนะครับจากการลงสนามไปทั้งหมดยี่สิบสองนัดเกมนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงครับเจอจ่าฝูงซึ่งแต่จริงๆแมตช์แรกที่เจอกันก็เป็นสเปอร์ที่เอาชนะไปได้แต่ว่าตอนนั้นก็เพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับเป็นนูโน่ซึ่งก็ออกไปแล้วด้วยก็มีคอนเต้มาแทนนะครับสเปอร์มีสถิติเสียประตูอย่างน้อยเกมละสองลูกนะครับในสี่นัดหลังสุดส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะค่อนข้างมาเต็มนะครับจะขาดแจ็คกรีลิชที่ที่เป็นตัวเด่นๆที่เหลือก็ยังคงเป็นตัวหลักๆที่เล่นกันอยู่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอลิสันแบ็กซ้ายเป็นกันเซโลลาปอสจะยืนคู่กับดิอาสตรงกลางมีวอลเกอร์อยู่ทางด้านแบ็กขวาแล้วกลางสามคนจะมีเควินเดบรอยมี โรดี้นะครับแล้วก็มีซินวาตัวรุกสามตัวจะมีสเตอร์ลิงมีโฟเดนแล้วก็มีมาเรสนะครับสเปอร์มาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยริสหลังสามตัวจะมีโรเมโรมีไดเออร์มี เบนเดวิสนะครับแล้วก็ขยับมาแดนกลางก็จะเป็นเซซิยงเบนเทงเกอร์ก็จะได้ยืนเป็นตัวจริงนะครับสำหรับแมตช์นี้แล้วก็เล่นคู่กับฮอยเบิร์กตรงกลางนะครับขวาเป็นเอเมอร์สันโรยัลแนวรุกสามตัวก็จะมีมูรามีเคนยืนตรงกลางแล้วก็ซอนฮึงมินยืนด้านซ้ายนะครับดูยังไงก็สู้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้แน่นอนนะครับจะโดนไปกี่ลูกก็มาว่ากันทางด้าน WhoScored เนี่ยมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับจากตารางคะแนนที่เราเห็นเนี่ยถ้าเกิดสกอร์เป็นไปตามที่ WhoScored คาดเนี่ยนะครับก็จะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยก็จะทำแต้มขึ้นไปเท่ากับเวสต์แฮมนะครับที่สี่สิบสองก็ก็มีลุ้นแซงนะครับก็หวังว่าอาร์เซนอลจะยังสามารถทำได้ดีนะครับก็หวังว่าจะเก็บสามแต้มได้จากเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ขึ้นไปมีลุ้นอันดับสี่อย่างจริงจังนะครับก็ยังไงเราก็มาลุ้นกันนะครับอาร์เตต้าบอกว่าเป็นทีมที่ต่างไปจากตอนต้นฤดูกาลอย่างสิ้นเชิงนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับเออมีข่าวเพิ่มเติมมานะครับก็เป็นแมตช์ที่จริงๆอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องแข่งในช่วง วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเองต้องไปแข่งชิงแชมป์คาราบาวคัพกับทางด้านเชลซีเพราะนั้นแมตช์นั้นก็เลื่อนไปแล้วเราก็เลยมีแมตช์ที่เราจะต้องมาเจอกับวูฟแฮมตันเข้ามาแทนในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้นในแมตช์กับลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็กำหนดตารางใหม่ออกมาแล้วเป็นวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับก็มาลุ้นกันในช่วงนั้นลิเวอร์พูลก็ได้ข่าวว่ามีโปรแกรมค่อนข้างแน่นอยู่เหมือนกันก่อนจะเจอเราก็จะต้องเจอกับไบรตันนะครับหลังเจอเราก็ก็ต้องเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะมีห่วงแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะเก็บแต้มได้บ้างนะครับก็โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ